สหภาพยุโรปมีการปิดประเทศ มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศเป็นที่เรียบร้อยการประกาศล็อกดาวน์และการปิดประเทศครั้งนี้เพราะการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับสายพันธุ์โอมิครอนกำลังแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริการัฐบาลไม่ยอมปิดไม่ยอมล็อกดาวน์ไม่ยอมเคอร์ฟิวสิ่งที่ตามมาคือเอกชนประกาศปิดตัวเองนะฮะยกตัวอย่างเช่น CNN นะครับแล้วก็ให้ทำการ work from home ทำงานจากบ้านเพื่อรายงานข่าวซึ่งตอนนี้สถานการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นประกอบกับภัยธรรมชาติก็กำลังเกิดขึ้นเช่นกันในฟิลิปปินส์ก็เกิดพายุ นะครับ ไต้ฝุ่น แรงที่สุดนะเท่าที่เคยมีมาก่อนตอนนี้ก็มีคนเสียชีวิตถึง57ราย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวเชิงสังเคราะห์นะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นคนที่ได้ประโยชน์จากการแพร่ระบาดโควิด -19 คือประเทศฝั่งยุโรปจากการขายวัคซีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ตอนนี้ปรากฏว่ากำลังระบาดใหญ่ไปทั่วโลกเลยทีเดียว ผลการวิจัยของฮ่องกงนะครับพบว่าโอมิครอนเพิ่มจำนวน นะครับในหลอดลมได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง 70 เท่าตัวเลยทีเดียว ผลการวิจัยของฮ่องกงนะครับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนสามารถเพิ่มจำนวนในหลอดลม ที่เชื่อมต่อกับปอดได้เร็วกว่าโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมเดลต้าถึง 70 เท่าตัวเลยทีเดียว ในขณะที่โอมิครอนระบาดอย่างเร็วมากฮะอังกฤษ พบผู้ติดเชื้อแล้ว 2.5 หมื่นรายตาย 7 รายลอนดอนประกาศสภาวะนะครับสาธารณภัยเป็นครั้งสำคัญ สหราชอาณาจักรพบเคสผู้ติดเชื้อนะครับโอมิครอนตัวกลายพันธุ์นะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งทางคณะที่ปรึกษาของรัฐบาลยอมรับเป็นเพียงยอด ของภูเขาไฟภูเขาน้ำแข็งและนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนต้องประกาศสภาวะนะครับสาธารณภัยครั้งสำคัญเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆเพื่อรับมือกับวิกฤตในครั้งนี้ฮะตอนนี้ก็ยอดผู้ติดเชื้อก็เกือบแสนเข้าไปแล้ว ในขณะที่องค์การอนามัยโลกมึนเลยทีเดียวนะครับโอมิครอนแพร่เชื้อ ไวรัสไปทั่วโลกพุ่งเท่าตัวใน3วัน นะครับไม่รู้ทำไมการระบาดเร็วในประเทศที่ฉีดวัคซีนมากนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับระบุว่าตัวกลายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นเท่าตัว ในระยะเวลาเพียง 3 วัน และยอมรับว่าไม่รู้ว่าทำไมตัวกลายพันธุ์จึงกำลัง แพร่ระบาดรวดเร็วภายในประเทศต่างๆที่มีภูมิคุ้มกันในประเทศระดับสูง จากข้อมูลอัปเดตนะครับขององค์การอนามัยโลกระบุว่าจนถึงตอนนี้เป็นการ รับรายงานพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วใน 89 ประเทศ และจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเท่าตัวในช่วงเวลาเพียง 1.5 นะครับถึง 3 วัน พร้อมกับบอกว่าเชื้อนะครับการแพร่เชื้อเร็วกว่าตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าอย่างมากในประเทศต่างๆที่พบระบาดในชุมชนนะซึ่งก็เป็น เรื่องนะฮะที่เกิดการแพร่ระบาดแต่ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องงามไส้หมอเกาหลีใต้ พลาดฉีดวัคซีนให้กับเด็กทารกวัย 7 เดือนฮะ แทนการฉีดไข้หวัดนะครับ แพทย์เกาหลีใต้รายหนึ่งถูกฟ้องดำเนินคดีหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับผู้ใหญ่ให้กับเด็กทารกวัย 7 เดือนแทนที่จะนะครับเป็นวัคซีนไข้หวัดสำหรับเหมาะสมกับอายุตามที่เด็กควรได้รับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองชองมัมนะครับทางตอนใต้ของกรุงโซล เมื่อ 29 กันยายนที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวฮัม ยอนฮับของเกาหลีใต้ โดยระบุว่าแพทย์คนหนึ่งนะครับฉีดวัคซีนโควิด -19 ของโมเดอร์นา 1 โดสให้กับทารกทั้งที่ความจริงแล้วเตรียมจะฉีดให้กับแม่ของเด็ก นะครับซึ่งในตัวอย่างเจ้าที่สาธารณสุขของญี่ปุ่นเรียกร้องให้ชายอายุ 30 ปีฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคแทนหลังจากพบความเสี่ยงจากกล้ามเนื้ออักเสบรัฐบาลเกาหลีใต้ใช้วัคซีนโควิด -19 ของโมเดอร์นาเฉพาะคนอายุ 18 ปีขึ้นไปและอยู่ระหว่างการทบทวนว่า เดินตามประเทศอื่นๆในการ จัดการใช้วัคซีนยี่ห้อเพิ่มเติมหรือไม่นะครับสืบเนื่องมาจากความกังวลเรื่องของผลข้างเคียง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งน่าสนใจฮะยอมถอยแล้ว นะครับอังกฤษไม่ส่งทหารไปป้องกันยูเครนหากรัสเซียรุกรานอ้างไม่ใช่สมาชิกของนาโต สหราชอาณาจักรและพันธมิตร ไม่มีความ จำเป็นจะต้องส่งไปฮะมีความเสี่ยงเป็นไปได้สูงที่จะไม่ส่งทหารเข้าทำการปกป้องยูเครน หากว่ารัสเซียรุกรานประเทศนี้จากการเปิดเผยของรัฐมนตรีกลาโหม โดยเหตุผล เคียฟไม่ใช่สมาชิกของสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็ทิ้งกันเฉยๆมาสู้กับรัสเซียคราวนี้ถ้าเกิดสงครามจริงรัสเซียชนะแน่ ในขณะที่ United Air ตะเพิดผู้โดยสารหนุ่มลงจากเครื่องบินใช้ G-string นะครับสวมเป็นหน้ากากป้องกันโควิด -19 นะครับ ชายชาวฟลอริดาคนหนึ่งถูกสายการบิน United Airlines เชิญลงจากเครื่องบิน นะครับขึ้นบัญชีเป็นบุคคลต้องห้ามหลังสวมกางเกงชั้นใน G-string ของผู้หญิงสีแดง ปกปิดใบหน้าระหว่างอยู่บนเครื่องบินเพื่อประท้วงมาตรการการบังคับการสวมหน้ากากของรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่ เยอรมนีฮะผวาโอมิครอนขึ้นบัญชีอังกฤษชาติเสี่ยงสูงต้องกักโรคโควิด -19 ตรวจเชื้อสำหรับเข้าประเทศ เจ้าที่สาธารณสุขเยอรมนีนะครับได้มีการแถลงในช่วงค่ำที่ผ่านมาเพิ่มสหราชอาณาจักร นะครับเข้าไปในบัญชีประเทศเสี่ยงสูงที่พบการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนซึ่งหมายความว่ามีการยกระดับข้อจำกัดต่างๆนะครับด้านการ เดินทางเข้มงวดที่มากขึ้น ในขณะที่โอมิครอนนะครับไม่หยุดแค่นี้ CNN รายงานว่า นะครับระบาดหนักสั่งปิดออฟฟิศทุกแห่งในสหรัฐอเมริกาของ CNN รอยเตอร์ CNN นะครับรายงานว่า CNN ออกคำสั่งบันทึกภายใน ให้ปิดสำนักงานทุกแห่งในสหรัฐอเมริกา หลังวิกฤตสถานการณ์โอมิครอนระบาดเพิ่มมากขึ้นในสหรัฐ รอยเตอร์รายงานว่าบันทึกภายในของ CNN ที่รอยเตอร์ได้เห็นพบว่า บริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกายอมออกคำสั่งปิดสำนักงานทุกแห่งในสหรัฐอเมริกาส่งผลให้พนักงานในบริษัท ในส่วนที่ไม่สำคัญต้องเข้าไปทำงาน ไม่สามารถเข้าไปในทำงานได้นะครับ CNN ซึ่งอยู่ใน Warner Media นะครับภายใต้บริษัท AT&T Inc. นะครับประกาศว่าสำนักงานจะปิดสำหรับพนักงานทุกคนที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ในออฟฟิศนะก็ใช้ทำการ work from home แทน อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะปรากฏว่าไต้ฝุ่นนะฆ่าชีวิต ฟิลิปปินส์นะครับยอดตายพุ่ง 75 ตูเตอร์เต้บินสำรวจความเสียหายแล้ว สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าจำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุดจากโควิด ขออภัยฮะจากไต้ฝุ่น ที่ ร้ายแรงของฟิลิปปินส์ชื่อไต้ฝุ่นไร นะฮะ ของปีนี้อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 75 ราย อพยพหนีไปอยู่ในที่ปลอดภัย 300,000 คน หลังพัดเข้าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม ด้านประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้นะครับบินทำการสำรวจความเสียหายแล้วทั้งหมด 3 เกาะ ในขณะอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะสาวเวียดนามมีกลิ่นตัวหอม ปรากฏว่าหอมเหมือนดอกไม้ นะครับยูทูบเบอร์ก็ไปบุกทำการ สำรวจนะครับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นหญิงชาวเวียดนาม2คนอ้างว่าร่างกายของเธอมีกลิ่นเหมือนดอกไม้ นะครับและกลิ่นที่มาจากธรรมชาติแท้ๆไม่ได้มาจากเครื่อง ประทินผิวใดๆดังทินถวยนะครับเป็นชาวจังหวัด ซอกจัง ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างเย็บผ้า อ้างว่าผิวของเธอส่งกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้นะครับเมื่อเอามือไปจับถูซึ่งตัวเธอซึ่งพิสูจน์พบคุณสมบัติพิเศษเมื่อราว2 ปีก่อนเธอเล่าว่า มีอยู่วันหนึ่งเธอทำงานเสร็จจึงเอามือไปถูไปมานะจู่ๆก็ได้กลิ่นหอมโชยออกมาทางอากาศ นะครับสุดท้ายก็พบว่ากลิ่นนั้นมาจากตัวเอง นะครับช่วงวันก่อนอยากได้กลิ่นหอมก็เอามือไปถูแต่ตอนกลางคืนกลิ่นมันจะออกมาเองนะครับขนาดคนที่อยู่ห่างไปหลายเมตรยังได้กลิ่นถวยได้ให้สัมภาษณ์กับคลิปวิดีโอทางช่อง YouTube นะครับซึ่งดังดิงถวยนะครับยังอ้างด้วยว่าบางส่วนของร่างกายหอมเป็นพิเศษและกลิ่นจะหอมแรงในตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวัน หากเป็นช่วงที่เธอมีประจำเดือนก็จะมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นราวประมาณ 10% แต่จะหอมแรงที่สุดคือวันพระจันทร์เต็มดวง เรื่องราวของผู้หญิงกลิ่นหอมดังกล่าวเป็นไวรัลใน โซเชียลมีเดียของเวียดนามทำให้มีการสัมภาษณ์ บนคลิปของเธอปรากฏว่ามีคนดูถึง 1.7 ล้านวิว อย่างไรก็ตามดูเหมือนเป็นสมบัติพิเศษที่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวเพราะมีหญิงชาวเวียดนามอีกคนติดต่อไปยังช่องดังกล่าว นะครับเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองก็ตัวหอมโดยธรรมชาติเหมือนกัน หญิงทั้งสองมาจากจังหวัดเกียนสาง นะครับเล่าว่าร่างกายของเธอมีกลิ่นหอมระรวยเมื่อเอามือไปถูและเธอรู้ตัวมานานแล้วเพียงแต่ไม่ได้บอกเล่าให้ใครฟังเมื่อถามถึงสาเหตุตัวหอมทั้งสองคนก็ตอบไม่ได้ว่าเกิดเพราะอะไร แต่ยังไม่มีใครบอกหรืออธิบายได้ว่าเรื่องนี้เป็นเหตุประหลาดหรือเรื่องจริงกันแน่ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 กำลังกลับมาแพร่ระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนะฮะหลังจากวันที่ 13 ธันวาคมอย่างที่ผมเรียนเนี่ย เดือนธันวาคมจะมีทั้งดีทั้งร้ายแต่ที่แน่ๆหลังจากวันที่ 19 อีกรอบหนึ่ง ภัยธรรมชาตินอกจาก 13 และภัยธรรมชาติจะมาแล้วก็การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นว่าโควิด -19 โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนกลับมาระบาดอย่างหนักในอังกฤษ ในเชิงงานสังเคราะห์บางประเทศในฝั่งของสหภาพยุโรปมีการปิดประเทศ มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศเป็นที่เรียบร้อยการประกาศล็อกดาวน์และการปิดประเทศครั้งนี้เพราะการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับสายพันธุ์โอมิครอนกำลังแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริการัฐบาลไม่ยอมปิดไม่ยอมล็อกดาวน์ไม่ยอมเคอร์ฟิวสิ่งที่ตามมาคือเอกชนประกาศปิดตัวเองนะยกตัวอย่างเช่น CNN นะครับแล้วก็ให้ทำการ work from home ทำงานจากบ้านเพื่อรายงานข่าวซึ่งตอนนี้สถานการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นประกอบกับภัยธรรมชาติก็กำลังเกิดขึ้นเช่นกันในฟิลิปปินส์ก็เกิดพายุ นะครับ ไต้ฝุ่น แรงที่สุดนะเท่าที่เคยมีมาก่อนตอนนี้ก็มีคนเสียชีวิตถึง57ราย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวเชิงสังเคราะห์นะครับสาเหตุหลักๆที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นคนที่ได้ประโยชน์จากการแพร่ระบาดโควิด -19 คือประเทศฝั่งยุโรปจากการขายวัคซีนนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา